ตอนคุยกับป๋าผมก็จะบอกว่า ท่านป๋าเนี่ยผมมองนะฮะว่ากลัวท่านจะกลับมา เล่นการเมืองเต็มที่
ป๋าบอกมาเลย
ผมจะพูดเรื่องว่า ผมก็
ผมไม่ได้ติดใจไม่ได้คิดอยากจะไปแก้แค้นใครและไม่ได้คิดอยากจะมาแก้แค้นทางการเมือง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะจบชีวิต อย่างสบายๆไม่ใช่ว่าจบแล้วมีปัญหาอย่างนี้เราก็จบไม่มันจบไม่ลงไง คือให้ผมจบลงดีกว่าจบลงก็คือผมไม่เล่นการเมืองได้เลย
ผมอยากให้ท่านผมก็จะบอกป๋าบอกว่า
ผมไม่ได้ติดใจการเมืองอะไร ขอให้ผมจบอย่างดี
ไอ้ งานเรื่องเศรษฐกิจงานเรื่องกีฬา งานเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆที่มัน ยังล้าหลังอยู่เนี่ย ถ้า ได้ท่านนายกทักษิณมาจับแป๊บเดียว มันไปโลดเลย
ถ้าผมช่วยผมก็ ให้ดีกว่าถ้าผมต้องมา
ครับ
ได้ผมต้องมา คือผมเองไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะ
เขาคุยกับผบ.แล้วนะผบ.บอก ต้องยืนยันนะต้องมีหลักฐานยืนยันนะ
ว่า
ว่าเมื่อท่านกลับมาแล้วท่านจะ เอาอะไรมายืนยัน ยืนแน่ยัง
ยืนยัน
ผมก็บอกยืนยันว่า จะไม่คล้ายๆอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้จะไม่แก้แค้นท่านนะ จะไม่
โอ้ยแล้ว
ท่านกลัวฮะ
นี่ เอางี้ดิ บอกงี้ดิ
แต่ผม
ที่คุณอยากลองผมแค่นี้เดียว ตั้งผมไปเป็นที่ปรึกษา ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะเป็นองคมนตรีไม่เป็นไรขึ้นแต่ว่าเมื่อถูกหนีบไว้ตรงนั้นนั่นเป็น active ทางการเมืองยาก ถ้าถูกหนีบไว้ตรงนั้น
ผมพูดอย่างนี้นะฮะ
เอาที่นี่แล้วผมใช้ผมจะใช้ผมหรือไม่ใช้ผมไม่เป็นไรแต่หนีบไว้ตรงนั้นทำให้ทำการเมืองดิ้นยาก
ครับ
ทำให้ต้องไม่กล้าไปไหน แล้วท่านจะปรึกษาก็ได้ไปปรึกษาก็ได้ แต่ว่าถ้าปรึกษาที่ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มันเท่ากับว่าเหมือนน้องๆจะอยู่หลายวันนะ
ครับ
มันก็ทำตัวเป็นของคนเจ้านาย ทำตัวเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ครับ
ผมจึงหนีบเลยล็อกเลย ผมไม่ขอเป็นองคมนตรีแล้ว เพราะว่าเราชอบเที่ยว
ผมบอกเนี่ยเอาฝาครอบเอาไว้ตรงเนี้ย แล้วท่านถามผมเพราะว่าผบ.มาถามผม เหมือนกันบอกว่าพี่ออส จะต้องยืนยันนะมีอะไรยืนยัน
สมมตินะเอางี้ดีกว่า พอเรื่องสมมติเนี่ย เรื่องสมมติเนี่ย พอผมตอนผมกลับบ้านเนี่ยก็ประกาศตั้งตรงนี้ไปเลย มันก็เท่ากับว่าประกาศมาปุ๊บกลายเป็นคนเข้า เท่ากับเป็นรองรัฐมนตรีไปแล้ว
ครับ
จบ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเข้าปรึกษาทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มันก็ดูดีเข้า
ครับ
เป็นตำแหน่งที่ตั้งทันทีตำแหน่งก็ได้เรียนไม่ต้องมีก็ได้อยู่แล้ว
ดีฮะงานนี้ดีมากเลยผมก็คิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวผม จะได้ใช้ หลักการ
ผมก็ทำปฏิบัติตัวลำบากแล้วก็ช่วยกันหน่อย
ครับ
ต้องมีคนที่เข้ามา